สวัสดีจ้า
สวัสดีครับพี่น้องครับ
กินกินข้าวดึกน้ำมัน แม่เวียงจ้า
เขาเขาแรงเขาเดึก
ข้าวดึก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 หาทุ่มเลยพี่น้อง
บ่ เขากาเลยเขาเดึก
พ่ออัน
<laughs> อันเฮ็ดโอครับพี่น้องเพิ่ง
อัน แม่เวียงพ่อบุญพาแซ่บด้วยจ้า
ครับแก้วแก้ว
ต้ม
แก้วยังนี่
ต้มยำปลานิลจ้ะต้มยำปลานิล เห็นไหมพี่น้องเห็นปะ นี่ปลาร้าสับพี่น้องปลาร้าสับ ผักเบิดสวนพี่น้องผักเบิดสวนเดี๋ยวสองอย่าง สามอย่าง มาพี่น้อง เห็นปะบ่เห็นจ้ะ
อืมเห็นอยู่
เห็นไหมพี่น้อง มาเด้อมาเด้อกินเยอะๆเด้อพี่น้อง เอฟ ซี เอ้ยมากินข้าวเด้อเด้อกินมันบ่แม่นกินข้าวต้มนะพี่น้อง ต้มอยู่แต่ว่าต้มปลา
วันนี้ยายเวียงต้มปลานิ่นพี่น้อง ต้มปลานิ่น อืมแซ่บพี่น้องแซ่บ
มาพี่น้อง เนื้อขาวจนพุนอยู่ เดี๋ยวพี่น้อง เอฟ ซี เอ้ยกินข้าวเด้อ
อืม
ไม่ยังบุญเลิก
เขาสุกบ่
สี่ทุ่ม แก๊สเบิดพี่น้อง
อืมเขาเขาสุกอะ
เอาสุกดีบ่สุกดีปานใดแก๊สเบิด
มันเป็นแข็งๆหน่อยไหม มาแล้วพี่น้องกินเขา กันดึกแล้วครับเนี่ยสี่ทุ่มกว่าแล้ว ยายเวียงต้มปลากิน สดร้อนๆพี่น้อง ต้มปลานิ่นครับพี่น้อง เดี๋ยวคนใดเพิ่งจะทากินน้ำครับ <laughs> ว่าผมไปเห็นคนเฮ็ด
น้ำผู้เดียวว่าแต่
นั่นบ่ อืมกับเขาวแซ่บๆพี่น้องแต่ว่าเขาแข็ง อืม เพิ่นพี่น้องกินได้ไหมล่ะ เดี๋ยวส่งหิวแท้
พี่น้องมันกินข้าวแลงผู้ใดบ่ได้กินข้าวแลงมาเลยจ้า
หรือไปกิน
มาแวะกินนำกัน
ให้กินข้าวรอบดึกแล้วกินนำกันนะครับเพื่อพี่น้องเด้อ
ผู้ใดผู้ใดกินแต่เว้นแล้วแหมให้หิวอีกมากินน้ำยายเวียงต่ออีกจ้า แจ่วให้พี่น้อง ให้พี่น้องมึง ขัวหอมขัวกระเทียมให้พี่น้อง แล้วก็ตำ หอม ปลาแดกตอนนี้ไงก็แบบสับ มันมีผักบุ้งน้ำบ้านเฮาเนี่ยพี่น้องเอ้ยเข้ากันเป็นหยัง ผักกระโดนไหม พี่น้องรู้จักผักกระโดนบ่ พี่น้องรุ่นใหม่คือสิบ่รู้จักหรอก รู้จักแต่รุ่นยายแก้วยายเวียงเหรอ
เอฟ ซี เพิ่นที่ว่าอยู่เมืองนอก อยู่ต่างประเทศอ่ะเพิ่นอาจจะบ่ได้กินได้เห็น แนะนำ แบบอย่าง ผักกระโดน
ผักกระโดน เพิ่นก็สิเคยรู้จักอยู่นั่นล่ะ
แต่อย่างนี้มันรู้จักเพิ่นอะ <laughs> บ่รู้จักเลย
พี่น้อง เอฟ ซี อยู่เมืองนอก อยากกินแจ่วนำยายเวียงบ่น้อมาเด้อ บักเขืออ่อนๆคุยนี่แซ่บเด้อพี่น้อง
ปลาร้าสับพี่น้อง
เออ นี่แก่ละ เมื่อกี้ยายเวียงไปเลี้ยงควายอั่น ผักกะผักจักผักจันแหมพี่น้องพี่น้องรู้จักบ่
อืม
รู้จักบ่
นี่บ่ประวัติบ่เนี่ย
ผักจัน บ่กับแจ่วจั่งซี้นะกับแจ่วกับกับผักจันน่ะแซ่บมันเป็นปันมันมัน กระโดดยังว่าฝาดจ้ะ
รู้จักแล้วผักหยังล่ะ
บ้านพญาบุญมันมีเหรอพี่น้อง
สมัยรู้รู้จักแต่บักแตงบักถั่วบักเขือพี่น้อง
บ้านพญาบุญเป็นเดินเดินเป็นจั่งใด
เอา
เนาะ
ส่วนแล้ว
พี่น้อง เอฟ ซี สิมาหาไป ยังได้พี่น้องเพิ่นสิมากินต้มปลา
กินข้าวแลง หลังเลิกงานพี่น้อง
พี่น้องอันผู้ใดผู้ใดได้เบิ่งอันยายเวียงอัน ยายเวียงกินอันอัน อาหารญี่ปุ่นท่าตาบุญฮ้องท้องพี่น้องสิหัวเราะพี่น้อง อันเอาเอาเอามาซาบิอิหยังบ่ใส่นะเฮ็ดบ่เป็นขึ้นสมองโอ้ยว่าสิไห้พี่น้องเอ้ย
อืมกินเป็นได้บ่
เป็นเป็นเนาะ
หืม
เป็นเป็น
บ่เรากินตำบักหุ่งกินปลาแดกปลาร้าเป็น กินของ
โอ้ยแนวกินแซ่บพี่น้องแต่ว่าอั่นข้าวแข็งข้าวข้าวบ่สุก บ่สุกดีสุกอยู่แต่บ่สุกดี
กินของแพงเลยเลย มันก็เอิ้นหยังก่อน บูชิบ่อิหยังก่อน
รู้รู้อย่างเดียวอาหารญี่ปุ่น
<laughs> เด็กรุ่นใหม่พี่น้อง อยากกินน้ำอยากกินแบบรุ่นรุ่นใหม่เลย
เอาลูกซื้อ
อยากลองมึงเลยบ่
ลูกซื้อมากินดูก็ได้กินนำลูกอยู่
อยากลองมึงบ่
นี่กินข้าวบ่แซ่บก็เลย ย่างผ่านก็เลยหิว
สดต้มปลานิลพี่น้องเอ้ยเนี่ย ผม แซ่บพี่น้องแซ่บ จำแก้วครับยังไง เดี๋ยวจำแล้วคุยกับรถ
คุยเลย สับเป็นตอนเป็นตอนนิดหน่อยนะ เพิ่นอยากพี่น้องสดน้ำเด้อ ทำเองกินเองแหละพี่น้องแซ่บไปเองพ่อ
แจ่วก็แซ่บเนาะ
อัน พี่น้องอยู่บ้านเฮาก็มันพอได้กินอยู่ดอกแจ่วบอง อยู่ฝั่งไทยฝั่งลาวก็ได้แต่ผู้เพิ่นอยู่ฝั่งประเทศติแจ่วบองมีบ่บุ
อืม มะเขือแก่
เอ้าเขาบ่ได้เขาบ่ได้ อั่น ใส่รถมาบ่
อืม
บ่ได้ใส่รถมาบ่ แกงบ่
เฮ็ดโอเลิกงานมาครับพี่น้องเพิ่นเฮ็ดต้มปลากิน ยายเวียง แซ่บ กินได้หลายนะ
ซื้อปลาท่องโก๋มาต้มยำอยู่อันยังบ่มีก้าง
แค่อย่างเดียวนะต้มปลากับ
วันหยุดนี่พี่น้องไปเที่ยวไสน้อวันหยุดนี่
ต้มปลาก็แซ่บ ปลาแดกบองก็แซ่บ
ไผที่เขาบ่แซ่บเด้
ข้าวแข็งกับข้าวบ่สุกพี่น้อง
<laughs>
เป็นเม็ดข้าวสาร
ห่อแก้วไปโรงงานนำมื้ออื่นพี่น้องแซ่บแซ่บ
แนะนำเด้อครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนครับ
ตำปลาแดกตอนใหญ่ๆคอมเมนต์มาหายาย
แนะนำแหน่ ช่อง
อั่น เวียงแหน่เด้อจ้า
แม่เวียงพ่อบุญพาแซ่บพี่น้อง
ให้ยายเวียงเฮ็ดจั่งใด ปรับปรุงจั่งใดบอกมาแหน่เฮ็ดจั่งซั้นเด้อยายเวียงตาบุญบอกได้เด้อพี่น้องดีใจเด้บ่แม่นเสียใจเด้ที่คอมเมนต์มาน่ะดีใจพี่น้องเพิ่นก็ให้กำลังใจดีตลอดล่ะวะ
แม่นอยู่เนาะ
เพิ่นบ่เคยอั่น
ดีทุกคนเลยพี่น้องเอฟซี
เพิ่นบ่เคยว่า พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนดีทุกคนพี่น้องให้กำลังใจเวียงตลอดให้เวียงว่าบ่สำบายนี่พากันคอมเมนต์มาเลยให้เวียงไปหาหมอแหน่ให้เวียงรักษาสุขภาพแหน่ขอบคุณเด้อพี่น้องขอบคุณอีหลีดีใจมีคนเป็นห่วงกำลังใจหลายอีหลีพี่น้อง
อืม ช่องบ่าวเพชรนั่นก็คือช่องเพิ่นนะ
สาวลาวบ่าวอีสาน
อืมว่าหรือเปล่าไอ้ก็ขอบคุณหลายเลยครับพี่น้องขอบคุณสาวลาวบอยอีสานพร้อมครับที่เพิ่นแนะนำแบบที่ว่าสิ่งดีๆทั้งนั้นเด้อนั่นเป็น
ถ้าบ่บ่มีเพิ่นก็
แม่น
บ่มีสองคนน่ะก็
อืม
บ่เห็นอั่นยายเวียง
บ่รู้บ่รู้เลยล่ะครับพี่น้อง
บ่เห็นตาบุญ บ่เห็นบ่าวค้อบ่เห็นสาวกิ๊บพร้อมพี่น้อง
ขอบคุณหลายครับ
บ่ลืมบุญลืมคุณเพิ่นดอกพี่น้องอยู่ในใจอยู่ในใจตลอดบ่เคยลืมเพิ่น
เว้าบ่เก่งเว้าบ่เป็นพร้อม <laughs> ต้องหัดเฮ็ดหัดทำล่ะพี่น้องเอ้ย
ยายเวียงยายเวียงหัดใหม่ซุอย่างหัดทุกอย่างพี่น้องยายเวียงโทรแค่โทรเป็นรับเป็นซื่อซื่อพี่น้องมาหัดเฮ็ดได้แล้วนี่ถ้าผิดพลาดจั่งใดก็พี่น้องก็บอกมาเด้อจ้า
แนะนำได้ครับพี่น้องแม่นบ่
แม่น
อยากให้พี่น้องแนะนำครับพี่น้อง
ให้พี่พี่น้องว่าตาบุญเฮ็ดจั่งซั้นยายเวียงเฮ็ดจั่งซี้นี่มักพี่น้องมักเพราะว่าเฮ็ดจั่งซี้กับพี่น้องนี่มีความสุขมีความสุขหลายอีหลีเดะพี่น้องพี่น้องได้เบิ่งแล้วมื้อนี้ยายเวียงก็ได้ได้อ่านคอมเมนต์มีความสุขมีความสุขของผู้เฒ่าหั้นล่ะ ก็ดึกแล้วเดี๋ยวพี่น้องสิเบื่อฟ้าวแล้วฟ้าวนอนนะพี่น้องเนาะ
เลิกงานมาท่านอาบน้ำ
ก็
กินข้าวเลยพี่น้อง
ก็ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี นอนหลับฝันดีด้วยจ้ามีความสุขกัน ทุกคนทุกคนนะจ้านอนหลับฝันดี ฝันได้เงินได้ทองตลอด
คลิปนี้ก็
ที่นี่กะซ้ำนี่แหละจ้า แต่บุญมีหยังบ
ขอลาขอ่ลาพี่และน้องเนาะขอลา เอฟ ซี ทุกคนนะครับขอบคุณหลายๆครับที่
ติดตาม
คอมเมนต์ติดตามมาให้กำลังใจให้
ที่กดแชร์กดไลค์ให้ขอบคุณจ้า
แม่เวียงพ่อบุญพาแซ่บครับ ขอขอบคุณหลายๆครับครับครับสวัสดีครั่บ
ขอบ ขอบคุณคะ